The Truth เจาะลึกจริง เม็ดมะม่วงหิมพานต์ทอดเกรด A ฝีมือชาวบ้านจากนครศรีธรรมราช คัดสรรเม็ดมะม่วงหิมพานต์คุณภาพ ได้รสชาติหวานมัน เม็ดใหญ่ 500 กรัม ในราคาเพียง 239 บาท
มาเจาะประเด็นค่ะ ไม่สำนึกก็พึงสำเนียกย้อนกรมสมเด็จพระเทพทรงลื่นล้ม แม้ทรงประชวรก็ยังเสด็จพระราชทานปริญญาบัตรให้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ไม่อยากให้บัณฑิตต้องรอ จากที่เมื่อวันที่ 11 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ ทางเพจงานนโยบายสโมสรนักศึกษา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ได้โพสต์ข้อความถึงกรณีพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัย โดยระบุข้อความว่า งานนโยบายสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ขอแสดงจุดยืนไม่ส่งตัวแทน และไม่ให้การสนับสนุนทุกวิถีทางในการรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตร อย่างไรก็ตามค่ะ ทีมข่าว The Truth ก็จะขอย้อนกลับไปในช่วงของการพระราชทานปริญญาบัตรในปี 2558 โดยเมื่อวันที่ 21 มกราคม 2558 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้ทรงลื่นล้มในห้องน้ำที่บ้านสันผีเสื้อ โดยผลการเอ็กซเรย์เห็นว่ากระดูกสะโพกมีปัญหา และในเช้าวันที่ 22 มกราคม 2558 พระองค์เสด็จไปโรงพยาบาลสวนดอกเป็นการส่วนพระองค์ เสร็จแล้วให้รถโรงพยาบาลมาส่งเรือนรับรองที่ข้างหอประชุม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยไม่ให้ใครรู้ คณะแพทย์จะถวายการรักษา แต่พระองค์ยืนยันจะพระราชทานปริญญาบัตรแก่นักศึกษา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ให้เสร็จก่อน และไม่ทรงให้บัณฑิตหลายพันคนต้องรอ และเมื่อวันที่ 6 มกราคม 2560 เวลา 9:07 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานนำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาติ ณ โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ทรงเปิดงานการประชุมวิชาการ Thailand International Science Fair 2017 เมื่อวันที่ 6 มกราคม โดยพบว่าบริเวณหลังพระหัตถ์มีการติดเข็มต่อสายน้ำเกลืออยู่ ซึ่งภาพดังกล่าวค่ะก็สร้างความปลาบปลื้มปิติใจแก่พสกนิกรเป็นล้นพ้น ที่ทรงงานหนักเพื่อพสกนิกรตลอดเวลา แม้กระทั่งในระหว่างที่ทรงเข้ารับถวายการรักษาพระอาการประชวร นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีอีกครั้งหนึ่ง เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2562 สำนักพระราชวังออกแถลงการเรื่อง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเสด็จไปประทับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ความว่าคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้รายงานว่าสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระอาการเจ็บพระนาภีและมีพระประหลอด คณะแพทย์จึงได้กราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินไปประทับ ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 17 ตุลาคม 2562 ผลการตรวจพบว่ามีการอักเสบติดเชื้อของกระเปาะของพระอันตะหรือว่าลำไส้ใหญ่ คณะแพทย์จึงกราบบังคมทูลขอพระราชทานประทับ ณ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เพื่อถวายการรักษาด้วยพระโอสถปฏิชีวนะ และขอพระราชทานให้ทรงงดพระราชกรณียกิจสักระยะหนึ่ง แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อประสบนิกรชาวไทย โดยเฉพาะเหล่าบัณฑิตจากสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิรา สภากาชาดไทย ที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันที่ 22-23 ตุลาคม 2562 แม้พระองค์จะต้องรับถวายการรักษาพักฟื้นพระวรกาย และต้องทรงงดพระราชกรณียกิจ แต่ด้วยพระราชกิจที่มีหมายกำหนดมาแล้ว ทรงมีพระเมตตาอันหาที่สุดมิได้ ต่อบัณฑิตจากสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย และสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันที่ 22-23 ตุลาคมนี้ จึงมิได้มีการเลื่อนหมายกำหนดการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรออกไปแต่อย่างใด มีเพียงการเปลี่ยนแปลงสถานที่ในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรเท่านั้น โดยเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2562 จะเห็นได้ว่าพระหัตถ์ซ้ายของพระองค์ท่านทรงมีแฮปรินล็อกอยู่ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ใช้ในการถวายการรักษาด้วยพระโอสถ หรือสารน้ำทางเส้นพระโลหิตดำ จึงสร้างความปลื้มปิติให้แก่เหล่าบัณฑิตเป็นอย่างมาก แสดงให้เห็นถึงพระเมตตาของพระองค์ ที่แม้พระองค์จะประชวรแต่ด้วยทรงรักและห่วงใยประชาชน ยังคงเสด็จปฏิบัติพระราชกรณียกิจเช่นเดิม ทรงเปรียบเสมือนดังเช่นพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงเป็นพระราชบิดาของพระองค์ที่แม้จะประชวรอยู่ แต่ก็ยังทรงห่วงใยประชาชน ทรงงานหนักมาตลอด 70 ปี เมื่อครั้งในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงประชวรอยู่ ณ โรงพยาบาลศิริราชค่ะ